ยังมีอีกหลายมุมนะ
โอ้ยังมีอีกหลายมุมนี่เรื่องนั้น
ใช่เดี๋ยว
ถ้างั้นถ้ามีอีกหลายมุมเราไปต่อ
ใช่
ครับ
เพราะว่าถ้าแสงขึ้นแล้วข้างล่างจะเริ่มสวย
อ๋อ ถ้าแสงขึ้นข้างล่างสวยกว่าข้างบนอันนี้บนยอดใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้บนยอดเดี๋ยวเขาจะพาไปลานนอนอีกที่หนึ่งซึ่งไป
โอเคเลยครับ อันนี้ 360องศาครับวันนี้
ลานกว้าง
3 พฤศจิกายน 2563 บนยอดดอยตาปังทะเลหมอกอันสุดสวย
ลานกว้างตรงเต็นท์ตรงนั้นจะถ่ายแบบใต้หมอก
รถผมจอดไว้ตรงเนี้ย
ของสวี
ตรงก่อนทางขึ้นตรงเนี้ยที่มัน
เขาทะลุ
ตรงปูน
ชุมพรครับ
ตะปูนขาด
แค่ตรงที่มันไม่มีถนนปูนครับ
อ๋อเดี๋ยวเราก็จอดแล้วน้องก็เอารถตามเข้าไป
ได้ ได้เลย
เพราะว่าพี่ก็จอดไว้ด้านล่าง
เนี่ยให้มอไซค์จิกสีแดง
อ่าใช่
โอ้โห
ไม่กล้าขึ้น
แล้วเมื่อวานผมปักไปรอบนึงเลยเอาลงไว้ตรงนั้นดีกว่า